เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ให้ผมได้ ผมแค่ภาพเดียว ภาพเดียว ได้ไหมพี่ พอแล้ว ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอีหลาสิเอา
ไป เจ้าอยู่ไหน เจ้าต้องขวางเกินนั่นแหละ ถูกแล้ว สวยมากครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
สุดยอดเลยค่ะ
โอ้ย แม่เอ้ย มาเดี๋ยวสิ
One, two, three, ทดสอบ ครับผม
ครอบครัวค่ะ ในนามของกลุ่มสตรีขออวยพรให้ท่านประสิทธิชัย เบ้าคำ พร้อมกับคุณครูวิเชียร เบ้าคำ และครอบครัวค่ะ ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดกะขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาค่ะ และร่ำๆ รวยๆ รวยแล้วก็รวยอีก ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณผู้นำสตรีแม่บ้านนะครับ กำลังใจ ลูกแค่ไหนไทยเด้อ ได้ เอาลูกไปมาเลย คิดถึงที่รัก น้ำโพ ที่เคยชื่นชมที่ท่าตะโกนที่วันสงกรานต์ อยากไปพบกันคนนครสวรรค์ สูงล่างที่วันสงกรานต์
ทดสอบ สี่ one
สาว
ทดสอบ สี่ one
ไกล จอมใจสาวปากโพ วันวันไม่ไหวไว้หัวใจงามมากล้น ไฟฝันต้องการหน้ามนต์ ถึงสุวรรณ สุวรรณเท เรารักกันมา หากนับเวลาก็ย่างเข้ามาถึงคืนที่สี่
นี่ครับเป็นช่วงแจมครับผม ครับผม
ขออนุญาต
เอาพี่น้องเทพบุตรดุงบ่หรอก เพลงว่าพี่น้องเทพบุตรดุงนะเป็นอะไรเฮ้ย
ให้คุณแม่ด้านหน้าเวทีฟ้อนจังหวะคอนสวรรค์งามๆ นี่เด้อแม่เด้อ บอย ศิริชัยว่ามาแต่ปลายบ้านหนองกุง ใต้ต้นสะแบงพระถังโพงแลงดังวอนวอน ใจฮำอีฮำอ่อน คิดถึงบังออนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้ว จากอีสานบ้านไป ไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนี หลายปีบ่มา ไปกำไปรับใส่ไปมาหน่อยบ่เข้า ยิ่งไปกำไปรับใส่ไปมาหน่อยบ่เข้า เย็นลมหนาวภาษามาหมด มีไฟสดใส ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำ หรือไปใส่ชุด
สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สาวในเมืองสว่าง หรือเพิ่นสิเอิ้นว่าสาวน้อยเมืองสกลก็ว่า มาเที่ยวบงเหนือ เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทื่อ ต้องเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทอง ยามสาวลงลอยล่อง ริมฝั่งโขงยามแลง ไหมก็ขาวสาวลาวก็สวย มวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทย สวยบาดใจชาย สาวยวนก็งาม สวยบาดใจชาย สาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลั่งดังน้ำใจชาวอีสาน คงมั่นเลิศล้ำ หากแม้นใครไปพบเจ้างามคำ คำชะนีก็งาม มุกดาหารยอดพระธง ท่าอุเทนหรือจะเป็นนาแก สวยจริงแม่สาวเจ้าเรณู หน้าหวานสาวดอนตาลก็น่าดู สวยเด่นงามรู้สาวธาตุพนม สวยเด่นงามรู้สาวธาตุพนม
ขอบคุณค่ะ ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่ อยากให้อ้ายไปพ้อละสาวน้อยนอผู้ไทยสร้างใจ บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม ดอกเด้พี่ชายเอ๋ย กันแม่นพี่ อยากได้ละเอาไว้ถ้ากอมสองกะจังแม่นกา เมื่อวานอยากสอนเสื้อขนำเด ผมเจ้าเพกลางเอ๋ย ขอบคุณนะคะเด้อ ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่ อยากให้อ้ายไปพ้อละสาวน้อยนอผู้ไทยสร้างใจ บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม ดอกเด้พี่ชายเอ๋ย กันแม่นพี่ อยากได้ละเอาไว้กองสองจังแม่นกา เมื่อวานอยากสอนเสื้อขนำเด ผมเจ้าเพกลางเอ๋ย เจ้าคนของเพกลางเอ๋ย ขอบคุณแดนเซอร์
ลำดับเพิ่นกันไป เอาวันนี้ยังคงขอตัวนะ โอ้ย ลงไปเก็บผักกาดก็เป็นกระเทียมเก็บนะ โอ้ย ลองเพลงกันโดนครับ
มื้อนี้นะคะ พากาแฟ 9D Coffee Plus ค่ะ 33 in 1 มาเที่ยวที่ภูผาม่านค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา ดื่มกาแฟ 9D หนึ่งแก้ว สุขภาพดี ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน ถึงจะเป็นเบาหวาน เป็นความดันค่ะ ดื่มได้นะคะ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล หอมนัวอร่อยค่ะ